วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ เปิดโลกการเฮียนฮู้ สู่สมรรถนะวิชาชีพ ประจำปีการศึกษา 2568 เพื่อจะหื้อนักศึกษาได้เฮียนฮู้ โดยตี้นักศึกษาจะได้นำความฮู้ตี้เฮียนมานำไปสู่การปฏิบัติงานแต๊ บรรยากาศตี้วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ นายคงกระพัน เวรุสาโรจน์ ศึกษาธิการจังหวัดเจียงใหม่ ได้เป็นประธานเปิดงานวันเปิดโลกการเฮียนฮู้สู่สมรรถนะของวิทยาลัยนะครับ ซึ่งท่านศึกษาธิการได้กล่าวครับว่า การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะพื้นฐาน การประกวดนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ระดับสถานศึกษา ภายใต้กิจกรรมเปิดโลกการเฮียนฮู้สู่สมรรถนะวิชาชีพของวิทยาลัยในเตื้อนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการมุ่งผลิตกำลังคนอาชีวศึกษา เพื่อมีการตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในและต่างประเทศ มีสมรรถนะวิชาชีพที่โดดเด่น เป็นตี้ต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งภาครัฐและภาคอุตสาหกรรม กิจกรรมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับละเอกละอ่อนนะครับ ได้เฮียนฮู้ โดยตี้นักศึกษาจะได้นำความฮู้ตี้เฮียนมานำไปสู่การปฏิบัติแต๊ เกิดความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพของตั๋วเก่า ได้ใจ๊ความฮู้ทักษะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จ๋นเกิดหื้อเป๋นสมรรถนะตี้โดดเด่นในก๋านเยียะก๋าน ฮู้จักก๋านวางแผนก๋านเยียะก๋าน ก๋านเยียะก๋านตี้ร่วมกั๋นกับผู้อื่น เฮียนฮู้ก๋านเป๋นผู้นำและผู้ต๋ามตี้ดี และถือเป๋นโอกาสตี้ดีในก๋านนำเสนอผลงานองค์ความรู้ทางด้านของสมรรถนะวิชาชีพ เพื่อเป๋นก๋านสร้างคนตี้มีคุณภาพ ทั้งคนดีและเรียนเก่ง ซึ่งจะถือเป๋นก๋ำลังสำคัญตี้จะพัฒนาประเทศชาติ กิจกรรมมีนักขนาดเลยนะครับ มีนิทรรศการถนนคนเดิน เปื้อจะหื้อละอ่อนได้เฮียนฮู้วิธีก๋านประกอบธุรกิจอย่างง่ายๆ นิทรรศการนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ตี้ผ่านก๋านคัดเลือกจ๋ำนวน 40 ผลงาน มีนิทรรศการสถาบันการศึกษาตี้เป๋นพันธมิตร นิทรรศการเปิดโลกแห่งการอาชีพ และมีก๋านประกวดเนี่ยครับท่านผู้ชม ก๋านแข่งขันคัฟเวอร์แดนซ์รุ่นอายุบ่เกิน 17 ปี๋ ก๋านแข่งขันกีฬาฟุตบอลชาย 7 คน